โอ้สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ ผมก็ พาท่านมาพบกับ เรื่องราวเพิ่มเติม ต่างๆนะครับ ในบริษัทของเรานะฮะบริษัทซื่อตรงแพคกิ้งและบรรจุภัณฑ์นะครับ ท่านคงจะได้เห็น เ เกี่ยวกับ กิจการต่างๆของในโรงงานของเราแล้วนะครับว่าเราประกอบกิจการ ธุรกิจเกี่ยวกับพวกบรรจุภัณฑ์เป็นกล่องนะฮะกล่องจัวปัง เดี๋ยวสักครู่ผมจะอธิบายท่านครับว่า ทำไมถึง ต้องเรียกว่ากล่องจัวปัง กล่องนี้จริงๆแล้วเนี่ย ในโลกนี้เนี่ยนะครับ ต้องพูดว่าในโลกนี้เลยสินค้าใดๆก็ตามเนี่ยก็ต้องมีบรรจุภัณฑ์ อยู่ๆเราสินค้าเฉยๆแบบตลับเมตรเฉยๆไปขายอะไรหรือว่าเอาสินค้าที่เรียกว่าเราคิดว่าเราเป็นสินค้า ถึงจะเป็นของกินของใช้ก็ตามนะฮะ ไปวางขาย ตามตลาดอะไรเนี่ยโดยที่ไม่มีบรรจุภัณฑ์ คงหาคนซื้อยากนะครับเพราะจะต้องมีหีบห่อหรืออะไรก็ตามที่เป็นการสร้าง มูลค่าเพิ่มและความสวยงามของเขานะครับ บริษัทของ เรานะครับบริษัทซื่อตรงเนี่ยเราก็ ทำธุรกิจมา เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์มาประมาณสามสิบปีแล้วนะครับ ท่านที่เห็นรอบๆหลังกับผมนี่นะครับ ก็คือผลงานของบริษัทเรา นะครับ คำว่ากล่องจัวปังบางทีนะครับไปพูดให้คนรุ่นใหม่ น้องๆบางท่านเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากล่องจัวปังนี่แปลว่าอะไรอะไรคือจัวปัง จริงๆเขาก็เคยเห็นหรอกครับว่าจัวปังกล่องจัวปังหรือกล่องเสือกล่องพรีเมียมอะไรเขาเคยเห็นแต่เรียกไม่ถูก ผมก็เลยมาอธิบายครับว่า กล่องจัวปังนั้น ทำไมถึงเรียกว่ากล่องจัวปังและท่านจะหาซื้อหรือว่าท่านจะ รู้จักความเป็นมาของงานนั้นได้อย่างไรครับ บางที กล่องจัวปังเนี่ย บางท่านก็เรียกไม่ถูก เรียกเป็นว่าเป็นกล่องกระดาษแข็ง ความจริงกระดาษเนี่ยก็แข็งเกินทั่วไปอาจจะอ่อนบ้างอ่อนนี่หมายถึงว่าความแข็งของกระดาษเนี่ยเรากดเข้าไประดับชั้นเนี่ยคือกระดาษแข็งละนะครับทีนี้ เขาก็เรียกไม่ค่อยถูกเพราะว่าเขาไม่รู้คำว่าจัวปังนั่นคืออะไรเขาก็เลย เห็นเขาเรียกยังไงเขาก็เรียกตามนั้น จริงๆแล้วจัวปังเนี่ย คือ วัสดุกระดาษกระดาษชนิดหนึ่งที่มีความหนา หนานะฮะหนาตั้งแต่หนึ่งมิลถึงสองมิลสามมิลสี่มิลลิเมตรนะครับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ที่ผมถืออยู่นี่นะฮะ นี่ครับ สังเกตง่ายๆคืออันนี้ทุกท่านตอนเด็กๆก็เคยเห็นอยู่แล้วครับเขาเรียกว่าที่เราเรียนหนังสือนะ คือ เป็น กระดาษปกแข็งเราเรียนหนังสือเราได้สมุดปกอ่อนนะปกข้อปกอ่อนๆสมุดปกแข็งปกแข็งก็คืออันนี้แหละฮะ คือกระดาษจั่วปังนี่ คำว่าจั่วคือกระดาษ ปังก็คือไม้ เขาก็เลยทับศัพท์เรียกเข้าไปเลยนะครับว่าเป็นกระดาษจั่วปัง ไม่ไปเรียกอื่นเพราะว่าศัพท์อะไรอื่นๆก็ให้ความชัดเจนไม่ได้นะครับ ทีนี้ความเป็นมาของกระดาษอันนี้เนี่ยมันคือกระดาษนี้เราก็เอากระดาษนี้นี่แหละครับไปสร้างบรรจุภัณฑ์ สร้างบรรจุภัณฑ์คือเนี่ยอันนี้ ท่านก็เห็นนะครับ อันนี้คืออะไรอันนี้คือกล่องอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่เราหาซื้อตามท้องตลาด อย่างคลองถมหรือสถานที่ที่เรียกว่าของพวกทันสมัยทั้งหลายเนี่ยนะฮะอย่างเช่นอุปกรณ์มือถือนะครับปัจจุบันนี้ใช้แบบนี้ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมจะอีกอย่างอย่างนี้แหละครับเขาเรียกว่าชื่อของเขาจริงๆนะครับเขาเรียกว่ากล่องกระดาษ ไดคัตหรือกล่องกระดาษบาง หรือบางท่านก็เรียกว่าเป็นกล่องกระดาษแข็งก็มีที่คำว่ากล่องกระดาษแข็งเนี่ยมันก็เขาอาจจะเป็นเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้ก็ได้หรือเป็นอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าจะ เรียกที่ถูกต้อง ตัวนี้เขาเรียกว่ากล่องพับ กล่องพับเขาเขาพับไปพับมาได้นะฮะอันนี้คือวัสดุกระดาษถ้าเป็นภาษาของอย่างเราทำธุรกิจนะฮะอันนี้เราเรียกกระดาษการ์ดอาร์ตนะครับ เขามีความหนาตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดศูนย์แปด มิลลิเมตรไม่ถึงมิลลิเมตรไม่ถึงหนึ่งมิลนะความจริงไม่ถึงหนึ่งบางมากนะฮะแล้วก็เราก็ใช้ วัตถุดิบอันนี้ไปสร้างเป็นชิ้นงานเป็นผลเป็นเป็นกล่องแบบนี้อย่างที่ผมถืออยู่เนี่ยฮะ นะเข้าไปพับหรือกล่องยาสีฟัน หรือกล่องใช้ทั่วไปที่เราเห็นเป็นประจำเราใช้แล้วแล้วก็โยนทิ้งอ่ะอย่างนี้เขาเลือกกล่องพับถ้าเรียกที่ถูกต้องแล้วเพราะเขาพับได้ แต่กล่องจั่วปังนี่พับไม่ได้ นะครับ แต่ก็ขอในนี่นะผมอยากให้ฟังนะฮะแต่ก็เป็นเป็นความรู้ที่ชัดเจนว่า กล่องพับก็คือกล่องทั่วไปนะฮะกล่องยาสีฟันที่เราใช้บางทีตื่นเช้าขึ้นมาหรือไปซื้อยาสีฟันหลอดใหม่ๆมาแล้วแกะออกมาอันนั้นเรียกว่ากล่องพับ ไม่ใช่เรียกว่ากล่องกระดาษแข็ง อย่างเช่นแล้วก็ ที่ผมถือนี่อยู่เนี่ยนะฮะอันเนี้ยสามอย่างนี่แหละครับ กล่องจัวปัง สามแบบนี้ นะฮะกล่องสวยๆแบบเนี้ยเห็นไหมฮะ กล่องสวยๆแบบนี้ อันนี้ เป็นสินค้าที่เรียกว่า เขาก็สั่งจากต่างประเทศมาและเขาก็มาทำแพคเกจจิ้ง ในบ้านเรานี่แหละ นะฮะ มาให้บริษัทนี้ทำ นะเนี่ย อันนี้เช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่า สินค้าแต่ละชนิดชนิดปัจจุบันเนี่ยมีการแข่งขันกันมากนะครับ ในเมื่อแข่งขันกันในสินค้าแล้วปั๊บเนี่ยนะก็ จะแข่งขันกันทางด้านแพคเกจจิ้งไปด้วย ลำพังถ้าเราใช้แพคเกจจิ้งที่เรียกว่าเป็นแพคเกจจิ้งที่สวยงามหรูดีแล้วก็ใช้แพคเกจจิ้งที่แบบเป็นธรรมดาธรรมดา เรา เอาสองอย่างนี้เปรียบเทียบ แล้วคุณไปขายสินค้าคุณไป ทำเป็นโบชัวทำเป็นคลิปถ่ายให้เขาดู นะฮะ เขาเห็นสองอย่างนี้ แล้วเขาจะเลือกอะไรท่านก็ทราบดีแล้วเพราะว่าแพคเกจจิ้งก็แตกต่างกันแล้ว สินค้าเป็นครีมทาหน้าหรือครีมต่างๆที่ขายกันในตลาดปัจจุบันเยอะแยะหรือของ ที่เป็น สินค้าที่มี มูลค่าสูงหน่อยนะครับเขาก็จะใช้แพคเกจจิ้งที่ สวยงามและก็ มีความ ทนทานแล้วก็ ดูแล้ว คือ ลูกค้าเขาจะสนใจอันนั้นมากกว่านะครับนี่ผมถึงเปรียบเทียบให้ฟัง ที่พูดมาถึงตรงนี้เนี่ย วัสดุอันนี้นะฮะที่ผมจะขอเน้นอีกนิดหนึ่งว่า ในโลกของบรรจุภัณฑ์เนี่ยนะที่จะทำเป็น สินค้าทั้งหลายเนี่ยนะมันก็มีกระดาษอยู่เพียง สามสี่ อย่างเท่านั้นนะครับ ที่ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า กระดาษที่เราจะใช้เนี่ยคือกระดาษ กล่องพับคือกระดาษการ์ดอาร์ตหรือกระดาษกล่องแป้งเนี่ยคืออันนี้ที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งคือที่ผมกำลังจะให้ดูครั้งหนึ่งก็คืออย่างนี้เขาเรียกว่ากระดาษลูกฟูก เป็นลอนลูกฟูกลูกฟูกคงเข้าใจนะฮะลูกฟูกนี่เขาเป็นลอน ลอนอันนี้หนาประมาณราวสองมิลลิเมตรนะฮะนี่ก็สามารถที่จะ ไปทำเป็น กล่องหรือบรรจุภัณฑ์ได้เช่นเดียวกัน เป็นลักษณะสินค้าเกี่ยวกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือหลอดไฟที่ต้องการให้ความหนาหน่อยนะแต่ว่า ไม่ต้องแพงนักนะวิธีทำมันก็ วิธีทำ แบบเดียวกับ กล่องกระดาษการ์ดอาร์ตนี่คือกล่องพับเช่นเดียวกัน วิธีทำนะวิธีทำนะครับแต่กล่องจัวปังนี่ ไม่ใช่แล้วครับ วิธีทำของเขา ค่อนข้างมี ความสลับซับซ้อนและมีขั้นตอนการทำมากนะครับมากกว่าหลายเท่าเลยครับมากกว่าหลายเท่า เพราะฉะนั้นที่ผมเล่าถึงตรงนี้นะครับให้ท่านทราบว่า วันใดที่ท่านอยากจะ เห็นสินค้าของท่านที่ท่านจะ เปลี่ยนลุคสินค้าของท่านหรือต้องการที่จะเพิ่มมูลค่าสินค้าของท่านนะครับ ท่านไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนหรือว่าไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนหาไม่ถูก สินค้านี้หายากหน่อยครับหรือว่า ไม่ถูกใจนะครับ วันนี้ท่าน ได้มาเจอแล้วครับได้มาพบแล้วครับ บริษัทนี้แหละครับ ผลงานของผมเนี่ยของบริษัทนี้เนี่ยที่เขียนอยู่เนี่ยเยอะแยะข้างหลังนี่ มีประมาณไม่ต่ำกว่าห้าร้อยแบบ
ผมนั่นปึกเลยตอนนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ใจเย็น
นะเป็นผลงาน โชว์ให้ท่านได้ดูแล้ว
อ่ะ
ปัจจุบัน
มามันก็แบบเรียกป้า
ของบริษัทเรานี่นะเราผลิตแต่กล่องประเภทนี้อย่างเดียวเท่านั้น
แบ่งกันไปแบ่งกันมา เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้ดูให้เฮียอ่ะผมกำลัง
จริงๆแล้วกล่องประเภทนี้เราก็ทำมาก่อน ทำมาก่อนนะครับเราเคยทำเราทำมาแล้วแต่ปัจจุบันรายการผลิต พวกนี้นะเราก็ยุติการผลิตแล้วเรามาผลิตเป็นกล่องประเภทนี้แล้ว เหตุใดที่ว่าเรา ไม่ผลิตประเภทนี้แล้วเพราะว่า เนื่องจากปัจจุบันนี้นะครับ แพคเกจจิ้งอันนี้เนี่ย เป็นที่แพร่หลายมากขึ้นมากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับเพราะว่าธุรกิจออนไลน์ที่มีกันเยอะแยะเกลื่อนเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่นี่นะฮะปัจจุบันแข่งขันกันรุนแรงมากครับแข่งขันกันด้านแพคเกจจิ้งเยอะมาก แล้วก็ สินค้าก็มีหลากหลายเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้น ท่าน ที่เป็นผู้ประกอบการ ธุรกิจต่างๆท่านสนใจท่าน อยากจะรู้ว่าหรืออยากจะเปลี่ยนแพคเกจจิ้งหรืออยากจะเพิ่มมูลค่าสินค้าของท่านนะครับ
ดีเลยวันนี้ไม่มีลูกค้ามาหา
ไม่รู้จะไปหาที่ไหน
ถ้าลูกค้ามาหาผมยุ่งเลย บอกให้วันนี้ไม่ว่างเลย
ก็ ท่านเจอแล้วครับ
ไอ้จริงก็ตัวสีเลยนะ
ที่อยู่ของเราเนี่ยก็อยู่แถว
เจอสองลาย
ตรงนี้เขาเรียกว่าท่าพระนะฮะสี่แยกท่าพระตรงสถานีรถไฟฟ้าท่าพระสายสีน้ำเงินเนี่ยมาถึงตรงสถานีรถไฟฟ้าท่าพระแล้วก็อยู่บริเวณนั้นฮะตรงหาง่ายครับ
จ่ายยังครับ
ของเราเนี่ยอยู่ซอยเพชรเกษมสิบสี่ ถ้ามาซอยเพชรเกษมสิบสี่เจอแล้วก็เจอแล้วเลย นะครับ เบอร์โทรนะครับถ้าท่าน มาแล้วนะฮะ อาจจะไม่เคยติดต่อเราที่นี่นะครับท่านก็ดู คือคือเดี๋ยวนี้หาหาหาสถานที่อะไร ค่อนข้างจะง่ายนะฮะดูใน Google ลงไปเลยซื่อตรงแพ็คกิ้งนะครับจะขึ้น บริษัทเราเลย ถ้าเบอร์โทรถ้าอยากจะรู้นะฮะก็ขอจดไว้สักนิดหนึ่งนะฮะ ศูนย์ สอง แปด หก แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม อีกครั้งนะครับ ศูนย์ สอง แปด หก แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม ท่านก็มาพบกับโรงงานนี้ได้เลยครับบริษัทนี้ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับ เรามีทีมงานนะครับ ท่านมีสินค้าใดๆก็ตาม ท่าน อันนี้ผมผมอยากจะเน้นสักนิดหนึ่งว่า ท่านมีสินค้า อยากจะทำแพคเกจจิ้งลักษณะประเภทนี้ท่านไม่ต้องไปเสียเวลาไปจ้างเขาทำ artwork จ้างเขาดีไซน์กล่องจ้างเขา ทำโน่นทำนี่ เสียเงินเสียทอง เยอะแยะไปเปล่าๆท่านนำสินค้ามาอย่างเดียว บอกว่า ดิฉันต้องการกล่องประเภทนี้ค่ะแค่นี้พอ แค่นี้พอครับไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันเยอะแยะไม่ต้องไปหาดีไซเนอร์ไม่ต้องไปหาเอเจนซี่ไม่ต้องไปหาช่างโน่นช่างนี่ให้เหนื่อย มาที่นี่ทีเดียว เราบริการทำทุกแบบทุกขั้นตอนตั้งแต่ ขั้นที่หนึ่งถึงจนจบเลย artwork เราก็ทำให้ท่านได้ แบบต่างๆเราก็มีให้ท่านเลือกได้ แล้วเราก็ใช้เวลาทำไม่มากด้วย บางท่านอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะ แหมมามาโรงงานนี่เขาจะบังคับเราทำเยอะหรือเปล่าโอ้ต้องทำเป็นหลายพันตัวแล้วเยอะๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับไม่ใช่ บริษัทนี้ไม่ใช่เป็นแบบเรียกว่าต้องการที่จะให้ท่านเสียตังค์เยอะๆละจริงๆและสโลแกนของเรานี่นะครับมันเป็นเรื่องที่เราคิดมานานแล้วว่า เราคนทำธุรกิจด้วยกันเราก็ต้องช่วยเหลือธุรกิจด้วยกัน ถ้าทำน้อยก็ได้ เอาส่วนเกินที่จะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เรียกว่าเอาเอาเอาต้นทุนของเราเนี่ย save ต้นทุนเนี่ยทำบรรจุภัณฑ์ใช้เงินไม่มาก ส่วนเกินจากนั้นเข้าไปทำอย่างอื่น ใช้เงินได้มากเลยนะครับไม่กี่พันท่านก็สามารถที่จะทำได้แล้วมีแบรนด์ของท่านเองด้วย ทำโลโก้ให้เสร็จเรียบร้อย ครับ เราไม่ได้บังคับว่าท่านจะต้องทำเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนตัวไม่กี่ร้อยเราก็ทำได้ ยังไงก็ตามก็มาคุยมามาคุยกับเรานะครับว่าต้องการแบบไหนนะครับ เราก็มีทีมงานต่างๆมาถามว่าท่านนั้น ถูกใจแพคเกจจิ้งแบบไหน เพื่อ ธุรกิจของท่าน กับธุรกิจของเราจะได้ไปด้วยกันอย่างเรียบร้อยและอย่างดีและอย่างเจริญก้าวหน้าขึ้นไปครับ วันนี้ผมก็ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปของเราขอบคุณมากครับสวัสดีครับ